สวัสดีค่ะ และหูใช่ปะ เดี๋ยว อันนี้คือ <laughs> ไม่ชอบคนถามแบบโอ้ยตอนนี้ทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย เบื่อ <laughs> อะไร ดู จิ้งหรีดจิ้งหรีดแล้วก็หนอนไหม เต็มอันนี้เลยจ้ะแน่นของกินแน่น ของกินชูก้าแน่น ผงไข่อะไรเงี้ย ช้อนที่หมอ นี่ก็มีของกินของชูก้าสองอัน ดึกแล้วเกรงใจ ชูก้าจะมีของกินแน่นอนถ้ามีผงไข่นะ แน่นอน เนมชิป มันจะมี เชลดาชีสมอสซาเรลล่าชีสอะไรมอสซาเรลล่าเชลดาชีสแล้ว แล้วก็ชีสที่ โรยโรยพิซซ่า ราคาเราประมาณสองร้อยสองร้อยสามบาทร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทเนี่ย ราคามาเนี้ย อันนี้ก็จะราคาร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบเจ็ดบาทราคาชีส ชีส แต่มา ฟังหมอพูดภาษาอังกฤษมาหมอเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษ ต้องฟังผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นกล่องก็มี ร้อยสี่สิบห้าบาทฉันไม่เอากล่องนะฉันเอาเยอะ ฉันเอาฉันจะกินฉันฉันฉันไม่กินกล่องหรอกฉันอยากได้ชีส เป็นแผ่นนะจ๊ะปกติจะต้อง ละมุยปกติเหรอเนี่ยเปิดตรงกลาง มันไม่ปกติชอบพูดก่อนใช่ป่ะเออใช่ อ่า หมอบอกชีสแค่นิดเดียวเนี่ยนะเผาผลาญนานมากให้ว่ายน้ำ เดิน อะไรอย่างเงี้ย ไม่แดกกดฟิตเนสอะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าน้ำหนักขนาดนี้นะ มากกว่านี้ก็ไม่ไป อ๋อ โรงพยาบาลหาเลยจะจับจะจับการเต้นของหัวใจไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าไม่เคยตรวจในหลวงนะ ไม่เคยตรวจคนคนป่ะ แบบว่าเขาจะไม่รู้ว่า คนแบบว่าที่ผิดปกติอ่านใจอะไรแบบนี้จะแบบว่า ไม่มีสมองเข้าใจปะ มันไม่เข้าใจมันงง ก็ไม่ได้เห็นว่าการวัดความดันเป็นเรื่องสำคัญอะไรเพราะว่าแขนค่อนข้างใหญ่ อืม